มอบหมายภายใน สิบห้า นาทีนี้ให้ดีที่สุด ถึงแม้ในช่วงนี้ผมยังอยู่ในช่วง silent period นะครับ กสทชสั่งผมว่าห้ามพูดคุยห้ามติดต่อสื่อสารกับใครยึดส่งซิกว่าจะประมูล เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยไม่ถูกนะครับ ก็ถือว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดในวันนี้แล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมจะเรียนนำเสนอในวันที่ธุรกิจที่โลกเรามีเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่เหมือนเดิมนะฮะ ผมอยากเอาเรื่องของ Digital Transformation มาให้พวกเราได้ฟังกัน ว่าโลกเราเนี่ยถูกปฏิวัติถูกเปลี่ยนแปลงไป เพราะเป็นเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีที่เข้ามา เหตุผลที่ทำเอาหัวข้อนี้เข้ามานะครับ ไม่ใช่เพราะว่าผมอยู่ที่ เอ เอส นะครับ ไม่ใช่ว่าเพราะผมทำงานในบริษัทของเทคโนโลยี แต่เป็นเพราะว่าเรื่องดิจิทัลเนี่ยนะครับ จะเข้ามาสัมพันธ์และผูกพันและก็กระทบกับทุกๆอุตสาหกรรมในทุกๆกลุ่มธุรกิจเลยนะครับ สิ่งที่จะนำมาเรียนกับท่านในวันนี้นะครับ ก็คือว่า ผมอยากให้ข้อมูลกับพวกเราก่อนนะครับ ซึ่งช่วงต้นท่านอาจารย์ประสานน่ะได้ให้ข้อมูลกับพวกเราคร่าวๆแล้วนะครับ ผมอยากให้พวกเรารู้กันว่าในโลกนี้นะครับ ประชากรในโลกนี้ เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านคนเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับมีคนที่สามารถเข้าไปใช้อินเทอร์เน็ตได้เนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งก็คือ สี่พันหกร้อย ล้านคนเกินครึ่งแล้วซ้ำนะครับโทษทีนะครับ ใช้มือถือใช้มือถือนะครับ อยู่ที่เจ็ด สี่พันหกร้อย ล้านนะครับ ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้เนี่ยถึง สามพันสี่ร้อย ล้านคนนะครับ ซึ่งถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบครึ่งหนึ่งของที่อาจารย์ประสานได้พูดไว้ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือว่าใน ห้าหก ปีที่ผ่านมานะครับ มีแอปพลิเคชันที่เราเรียกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยสามารถทำให้คนในโลกเนี่ยติดต่อสื่อสารกันนะครับ ถึง สองพันสามร้อย ล้านคนนะครับ ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกเราในปัจจุบันนี้ก็คือว่าคนเนี่ยติดต่อสื่อสารกันเชื่อมต่อกับโลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างกว้างขวางมากมาย เราลองจินตนาการดูนะครับว่าโลกเนี่ยครับยังมีคนยากจนอีกเยอะแยะ ยังมีคนซึ่งไม่มีอาหารจะกิน แต่มันเกินครึ่งแล้วนะครับที่จะเข้ามาสู่โลกอินเทอร์เน็ต และมากกว่าครึ่งที่ใช้มือถือ กลับมาดูที่ประเทศไทยดีกว่านะครับ ประเทศไทยนี่ Amazing กว่าเยอะนะครับ เรามีพลเมืองอยู่ หกสิบเจ็ด ล้านคน แต่มีคนใช้มือถือนับจำนวนเลขหมายนะครับ ถึง เก้าสิบหก ล้านเลขหมาย นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพูดง่ายคนคนหนึ่งนะครับ ใช้มากกว่า สอง เบอร์เข้าไปแล้วนะครับ การเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะครับ ไปถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านคนนะครับ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และโซเชียลมีเดียนี่เยอะกว่าอินเทอร์เน็ตซะอีกนะครับ ก็คือ ยี่สิบแปด ล้านคนนะครับ ก็คือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิ่งต่างๆเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าในเมืองไทยนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยถูกเข้ามาแทรกซึมกับประชาชนผู้ใช้บริการอย่างมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะมือถือ พลังตรงนี้นะครับเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าสิ่งที่อยู่บนมือของเขาเนี่ยนะครับ คือโมบายหรือมือถือเนี่ยครับ มันเป็นเหมือนอุปกรณ์ที่ทรงพลังมากๆ พูดกันง่ายๆนะครับ มือถือที่อยู่บนมือเนี่ยมันเหมือนคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งเลยนะครับ สามารถดูหนังได้ สามารถฟังเพลงได้ สามารถทำธุรกรรมต่างๆได้ มันเป็นพลังมหาศาล นอกจากที่มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังแล้วนะครับ มันยังมีจำนวนมากอย่างที่บอกนะครับ ต่อหนึ่งคนเนี่ยนะครับ มีมากกว่าหนึ่งเบอร์ซะด้วยซ้ำในปัจจุบันนี้นะครับ และที่สำคัญก็คือว่ามันอยู่กับเราทุกที่ทุกเวลา เพราะฉะนั้นพลังของ mobile หรือ mobility เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างมากมายในโลกของยุคดิจิทัล อันนี้เป็นข้อมูลในเบื้องต้นที่อยากเรียนให้ทุกคนทราบนะครับ อันที่สองที่ผมอยากเรียนท่านอาจารย์ประสานได้พูดถึงการปฏิวัติอุตสาหกรรมในรูปแบบต่างๆ ผมอยากอธิบายถึงยุคต่างๆ เมื่อ สองร้อย ปีก่อนนั้นนะครับ การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งแรกนะเกิดที่ประเทศอังกฤษในการที่สร้างหัวรถจักรไฟฟ้าไอน้ำขึ้นมานะครับ การปฏิวัติอุตสาหกรรมในครั้งนั้นนะจะเห็นว่าใครเองก็ตามที่มีเทคโนโลยีในเรื่องของโรงงานที่แข็งแรงเนี่ยคนนั้นก็จะเป็นผู้นำในเรื่องของธุรกิจของโลกนะครับ สองร้อย ปีนั้น อังกฤษเอ่ยเยอรมันเอ่ยฝรั่งเอ่ยในแถบยุโรปเนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องนั้น เขาใช้ factory เป็นผู้นำ ภายใน ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุคที่สองจริงๆ ก็คือว่า ทางอเมริกาเกิดมีการคิดวิธีเรียกว่า Modern Management ต่างๆ เกิดขึ้นมากมายนะครับ มีระบบการบริหารจัดการที่ดี มีการทำบัญชีที่ดี มีการดูแล มีธุรกิจ Business Policy Business Strategy ต่างๆ มากมายในตำราของอเมริกา ในยุคประมาณ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ อเมริกาก็เลยดังมากนะครับ ยุคนั้นเป็นยุคของที่เราเรียกว่าเป็นยุคของ corporate หรือ company ใครมีระบบที่ดีเนี่ยคนนั้นก็จะเป็นผู้นำเราก็จะเห็นนะครับ อย่างเช่นบริษัทไม่ว่าจะเป็น ไอ บี เอ็ม Microsoft Apple อะไรต่างๆ เกิดขึ้นในยุค ห้าสิบ ปีที่หลังผ่านมา ในยุค สิบ กว่าปี ยี่สิบ ปีไม่เกินนี้นะครับ โลกได้ปฏิวัติอีกไปอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับตะกี้คุณกระทิงได้พูดแล้วนะครับว่าวันนี้นะครับไม่จำเป็นที่ต้องมี corporate ใหญ่ ๆ ที่ดี มีระบบการจัดการที่ดี มีคนมากๆ ไม่ใช่อย่างนั้นละนะครับ แต่เป็นยุคซึ่งใครที่มี innovation ใครที่มีการคิดเรื่องแพลตฟอร์มที่ดี คนนั้นจะเป็นผู้นำ วันนี้เราจะเห็นนะครับตะกี้ได้บอกไปแล้ว มีอย่าง Uber นะครับ ซึ่งเขาเป็นผู้ให้บริการแท็กซี่รายใหญ่ของโลก โดยที่ตัวเองไม่ต้องมีแท็กซี่เลยนะครับ เรามีอย่าง Facebook เป็นคนขาย media โดยที่เองตัวเองไม่ต้องไปลงทุนในการสร้างหนังสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเลยนะครับ มีอาลีบาบาเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยไม่ต้องมี Inventory หรือสินค้าอยู่ในสต็อกของตัวเองเลยนะครับ มี Airbnb นะครับ ซึ่งให้เช่าที่พักให้เช่าโรงแรมเยอะแยะ โดยตนเองไม่ต้องสร้างโรงแรม เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ถูกปฏิวัติในอุตสาหกรรมอย่างสิ้นเชิงแล้วนะครับ ผมอยากให้พวกเราดูในชาร์ตนี้เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมก็คือว่าภายใน ยี่สิบ ปีนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปเพราะอะไร เพราะอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับ เพราะอินเทอร์เน็ตเข้ามา แต่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมียุคยุคของมัน จากยุคแรกที่เป็นยุคของ browser era มาสู่ยุคของ Search era มายุค Sharing era มาจนถึงปัจจุบันนี้ในปี สองพันสิบห้า นะครับ สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นยุคของ Mobile Digital Era นะครับ มีคนประมาณการเอาไว้นะครับว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ไปอีก ห้า ปีเท่านั้นเองนะครับ เรื่องของ mobile ที่ตะกี้ผมพูดว่ามีจำนวนมากทรงพลังเนี่ยอีกหน่อยจะไม่มีความหมายแล้วนะครับ เพราะมันกำลังเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Digital Era หมายความว่า everything digital หมด ทุกอย่างเป็นดิจิตอลพวกเราคงเคยฟังซัมซุงพูดนะครับว่าสินค้าทุกชิ้นที่เขาจะผลิตในอีกอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ที่จะเชื่อมต่อกับโลกอินเทอร์เน็ต ติดต่อสื่อสารกันได้ตลอดเวลา Google ก็ประกาศแล้วนะครับว่าอีกหน่อยไม่ใช่ยุคของ mobile แล้ว แต่เป็นยุคของ เอ ไอ คือ Artificial Intelligence ตะกี้คุณกระทิงได้เอาภาพต่างๆมาให้พวกเราเห็น สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่กำลังจะขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็ว Microsoft พูดว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ถึงอีก ห้า ปีข้างหน้าคือปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ คนคนหนึ่งจะมีเบอร์โทรศัพท์มือถือ หรือจะมีเครื่องมือติดต่อสื่อสารไประหว่างกันนะอยู่ สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ สิบเอ็ด ชิ้น วันนี้พวกเราเฉลี่ย สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า อีกหน่อยก็จะมีเอ่อ มือนาฬิกามั่งต่างหูมั่งแว่นตามั่งนะครับ เราลองนับกันว่าอีก ห้า ปี พวกเราจะมี สิบเอ็ด ชิ้นหรือเปล่านะครับ นี่คือสิ่งที่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ทีนี้สิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันจะกระทบธุรกิจอย่างไรนะครับ จะกระทบธุรกิจอย่างไร สิ่งที่ผมอยากจะเรียนนะครับว่ามันกระทบแน่ๆนะครับ และนี่คือมุมมองของผมที่อยากจะสื่อว่า แล้วถ้าเราทำธุรกิจเมื่อโลกดิจิทัลเข้ามาอย่างที่ผมให้ข้อมูลไปแล้วเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ในอดีตเวลาเราทำธุรกิจนะครับ เราเองก็จะดู ผมเอาจากภาพภาพนี้ขึ้นมานะครับ ภาพนี้นะครับมาจาก Digital Transformation Book com ผมไป search ดูเลยนะครับว่าเมื่อโลกดิจิทัลเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะสู้กันยังไงทางธุรกิจเขาโชว์ภาพยกมาสั้นๆ เขาบอกเลยนะครับว่านะครับ รถใหญ่ๆ คนใหญ่ๆ ธุรกิจใหญ่ๆเนี่ย อาจจะล้มได้เพราะรถคันเล็กๆนะครับ ตรงกับที่คุณกระทิงพูดนะครับว่าวันนี้ธุรกิจนะครับไม่จำเป็นต้องมีโครงสร้างใหญ่ๆต้องแข็งแรง แต่ธุรกิจอันเล็กๆนะที่เกิดขึ้นมา ถ้าเราไม่ระมัดระวังตามไม่ทันกับในโลกดิจิทัลเนี่ยเราอาจจะพ่ายแพ้ได้ ทำไมเป็นอย่างนั้นครับ เหตุผลก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยเวลาเราหาองค์กรทุกองค์กร ทุกคนเรียนมา เอ็ม บี เอ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะพูดอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราจะทำ business plan เราก็ต้องถึง Michael E. Porter ดู Five Force นะครับ มี competition มี barrier to entry มีอะไรต่างๆ ถ้าจะทำ marketing ก็มี โฟร์ พี อาจจะปรับเป็น C C C อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านั้นเป็นตำราแบบเดิม วันนี้สิ่งต่างๆ เหล่านี้ยังต้องใช้หรือเปล่า ผมยังยืนยันนะครับว่ายังมีความจำเป็นต้องใช้อยู่ แต่ความจำเป็นต้องใช้ตรงนี้นะนะครับ เป็นแค่พื้นฐานเท่านั้นเอง แต่สิ่งสำคัญที่ผมได้สรุปเพิ่มเติมขึ้นมา ถ้าหากจะทำธุรกิจในยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปด้วยการที่ดิจิตอลเข้ามาเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ผมให้ดูตรงนี้ครับ ก็คือดูเรื่องของ New World ตรงนี้ ผมเองสรุปมาสั้นๆนะครับ ว่าถ้าเราจะทำธุรกิจในยุคปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งสำคัญมากๆ คือตัวที่หนึ่งนะครับ ต้องนึกอยู่เสมอว่าโลกเนี่ยมันเคลื่อนหมุนไปอย่างรวดเร็ว Mobility นี่มีความสำคัญสูงมากตะกี้ผมยกตัวอย่างแล้วนะครับว่าวันนี้ถ้าเราจะเปิดห้าง วันนี้ถ้าเราจะเปิดธนาคาร เราไปคิดจะเปิดสาขาแบบเดิมเนี่ยอาจจะไม่ได้ผล เพราะโลกหรือคู่ค้าผู้บริโภคของเราเนี่ยมันเคลื่อนไหวไปทุกๆที่นะครับอาลีบาบาได้เห็นภาพละได้โชว์ให้เราเห็นแล้วนะครับว่าการซื้อค้าขายเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีห้างนะครับไม่จำเป็นต้องมีช็อปมัน mobility หมดฟินเทคเข้ามาเพื่อจะบอกแบงค์ทุกคนว่าอีกหน่อยธุรกรรมทางการเงินจะอยู่บนมือของเขาจะอยู่ที่บ้านของเขา ไม่จำเป็นต้องเดินไปที่สาขาของธนาคารแล้ว เพราะฉะนั้น mobility นี่สำคัญ อันที่สองสิ่งที่เกิดขึ้นจากสถิติที่เราดูนะครับ social business เนี่ยสำคัญมาก community ของกลุ่มคนนี่มีความสำคัญงั้นธุรกิจรุ่นใหม่เนี่ยจะต้องมองให้ทะลุนะครับว่าลูกค้าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนทำอะไรยังไง เอ เอส เองเวลาทำธุรกิจนะสมัยก่อนสามารถโฆษณาง่ายๆเป็น mass แต่วันนี้ต้องเจาะลงไปเป็น segment ของ community นั้นๆนะครับ อันที่สามสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่อยากจะเน้นก็คือว่าเรื่องของ Cloud Computing อันที่เป็นความสำคัญมากคำว่า Cloud Computing นี่สำคัญเพราะอะไร ในอดีตเวลาเราจะลงทุนคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะเรียกซัพพลายเออร์มาดูคอมพิวเตอร์ระบบบัญชีเราเป็นยังไงจะทำยังไงแข่งเข้าไป วันนี้ถ้าเรายังยึดแบบ tradition แบบเดิมนะครับ เราจะสู้เขาไม่ได้ เพราะนอกจากแพงแล้ว เรายังขาดความหลากหลาย เหตุผลก็คือว่าโลกของ cloud วันนี้นะครับ โลกของ cloud วันนี้นะครับ มันมีแอปพลิเคชันเป็นล้านล้านแอปพลิเคชัน เราสามารถเข้าไป access เข้าไป utilize เข้าไปใช้ประโยชน์ของมันด้วยราคาที่ถูกและหลากหลายได้ งั้นถ้าเราทำธุรกิจจะใหญ่แค่ไหนก็ตามแม้กระทั่ง เอ เอส ในวันนี้นะครับ เรามองไปถึงว่ามีอะไรที่อยู่บน cloud ที่เราสามารถเอามาใช้ได้นะครับ อันที่สี่สำคัญมากๆก็คือเรื่อง Big Data วันนี้คนหรือผู้บริโภคเนี่ยฉลาดขึ้นมากนะครับจำเป็นอย่างยิ่งเหลือเกินที่จะต้องนะครับที่จะต้องรู้จักเขาอย่างจริงจัง วันนี้ Google เองวันนี้ Facebook เองเนี่ยทำไมถึงเก่งมาก เพราะเขารู้จักลูกค้าของเรา ไม่ใช่ลูกค้าของเขาเลยนะครับ เป็นลูกค้าของเรา เพราะลูกค้าของเราเนี่ยเข้าไป search ใน Google เข้าไปดูใน Facebook เขาเห็นพฤติกรรมลูกค้าของเราอย่างชัดเจน เขาถึงเสนอบริการให้กับลูกค้าของเราได้ เขาสามารถขาย media ให้กับบริษัทใหญ่ๆ เพราะเขาถึง list ลูกค้าที่ต้องการของสินค้านั้นๆได้จริงๆ นี่คือสิ่งความสำคัญในเรื่องของ Big Data ในตำราที่ผม search มาเนี่ยมีอยู่สี่ข้อ แต่สำหรับผมเองวันนี้อยากเพิ่มข้อที่ห้าคือเรื่องของ regulatory เรื่องของกฎกติกายิ่งท่านอาจารย์ประสานได้ให้เกียรติพูดตรงนี้ไว้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะรู้เราจะเก่งยังไงก็ตาม ถ้าภาครัฐไม่ออกกติกามาเพื่อเอื้ออำนวยให้ภาคเอกชนสามารถเดินต่อไปได้ ตรงนี้จะเป็นอุปสรรคอย่างมากมายนะครับ ผมจะไม่คุยในรายละเอียดตรงนี้มากนะครับ ทีนี้แล้วเราจะทำอย่างไรนะครับ เมื่อเรารู้นะครับ ผมปูทางมาถึงข้อมูลต่างๆที่มีอยู่ ปูทางมาว่าแล้วเราจะเป็นอย่างไรนะครับ ในต่างประเทศตะกี้ผมพูดไว้แล้ว มีคนเติบโตมาจากดิจิตอลเข้ามา ในประเทศไทยมีอะไรนะครับ ในประเทศไทยเราก็มีซุปเปอร์แมนคนนี้นะครับ ได้ออกแผนมาแล้วนะครับ เราจะปฏิรูปหกด้าน แต่สิ่งที่ผมอยากคอมเมนต์อาจจะเป็นภาพดีหรือภาพไม่ดีก็ได้ ภาพดีคือท่านลุยแน่นอนนะครับ เรื่องเศรษฐกิจดิจิทัล แต่ภาพไม่ดีคือผมอ่านแล้วเนี่ย ผมยังกังวลเพราะว่าท่านจะร่างแผนเศรษฐกิจภายในสามปี แล้วจะ implement มันอีกห้าปี อีกยี่สิบปีข้างหน้า นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าสิ่งที่ผมห่วงคือว่ามันจะทันกับโลกไหม เพราะโลกนี้เขาประมาณกันห้าปีห้าปี เปรียบจากยุคหนึ่งไปอีกยุคหนึ่งในห้าปีข้างหน้านะครับ พูดง่ายๆตะกี้ได้คุยกันสั้นๆก็คือ วันนี้เราเพิ่งนะครับ รัฐบาลโปรโมทมากเลย มี Startup Thailand เมื่อทีแล้ว ในอาทิตย์นี้เดี๋ยวจะมี Digital Thailand สองพันสิบหก นะในเมืองไทยปลุกคึกคักมากเลย แต่เวลา implement จริงๆเพราะว่าแผนต่างๆ กฎหมายต่างๆ ไม่ถูกแก้ Uber นะครับ ก็ถือว่าสตาร์ทอัพอันหนึ่งเข้ามา เรามีกรมขนส่งทางบกสั่งปรับห้ามเกิดขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นเป็นตัวอย่างที่ให้พวกเราเห็นนะครับว่าอะไรก็ตามที่เราคิดเราวาดหวังไว้ ถ้า regulation ไม่เอื้ออำนวยไม่ support เนี่ยไอ้แผนต่างๆที่เดินไปมันจะเดินไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบ แล้วเราจะทำอย่างไรนะครับ ผมกลับมาให้ข้อสรุปกับพวกเราสั้นๆ เพราะเวลาน้อยเหลือเกินนะครับ ผมกลับไปที่ทฤษฎีชาญดาวินนะครับ ท่านไปอยู่องค์กรไหนก็ตามนะครับ ในวันนี้เมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยครับ ธุรกิจของท่านจะใหญ่หรือเล็กไม่สำคัญ คนที่จะอยู่รอดได้คือคนที่ปรับตัวเป็น ต้องเปลี่ยนแปลงและปรับตัวนะครับ เอ เอส เองเป็นยักษ์ใหญ่นะครับ จะเย่อหยิ่ง จะยโส จะคิดว่าตัวเองแข็งแรงแล้ว อาจจะล้มหายตายจากไปได้ ถ้าไม่รู้จักปรับตัว เหมือนไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งแข็งแรงมากในยุคหลายพันปี แต่วันนี้มันสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในยุคของโลกเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมเองมีสไลด์สุดท้ายก็คือเรื่องของ เอ เอส ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ ตัว เอ เอส เองทุกคนรู้เองอยู่ตลอดเวลาว่าเราเป็น mobile operator ที่แข็งแรงที่สุด เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศเลยนะครับ ในยุคที่ผมเข้ามาเมื่อสองปีที่แล้ว ทันทีที่ผมเข้ามาผมบอกผู้ถือหุ้นเลยนะครับว่าผมต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ เอ เอส จาก mobile telecom หรือ mobile operator เนี่ยให้เป็น Digital Life Service Provider ผู้ถือหุ้นเห็นเองมันจะเปลี่ยนแปลงไปทำไม คุณแข็งแรงมาก คุณกำไรปีหนึ่งสามสี่หมื่นล้านบาท แล้วคุณจะไปเปลี่ยนแปลงทำไม เงินลงทุนผมก็ให้คุณตลอดเวลา คุณก็สามารถทำความสามารถนี้ได้ แต่เราบอกเขาว่าถ้าวันนี้นะฮะ เอ เอส ไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย วันนี้เราอาจจะไม่แข็งแรงด้วย เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลา สิ่งสำคัญมากๆคือผู้บริโภคของเราเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับในการเซิร์ฟกับลูกค้าของเรา เราจะอยู่รอดไม่ได้ อาจารย์ประสานได้พูดนะครับ วิธีปรับตัวหรือจะหลบไปข้างๆ หรือจะอะไร เอ เอส เลือกแบบที่จะไปกับคู่ค้านะครับ เพราะการให้บริการ digital service ต่างๆเนี่ยจำเป็นจะต้องมีคู่ค้าอย่างเช่น partner ทาง media partner ทางอะไรต่างๆ เราก็จะเดินไปกับคู่ค้า ผมอยากสรุปในขั้นต้นในวันนี้นะครับ เพราะว่าเวลาน้อยเหลือเกินก็คือว่าในโลกของที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยดิจิตอลเนี่ย ถ้าคุณจะทำธุรกิจที่ดีนะครับ นอกจากไอ้สี่ข้อที่ผมพูดถึง mobility พูดถึง cloud พูดถึงอะไรต่างๆแล้วนะครับ ยังมีความจำเป็นที่จะสาม keyword สำคัญสำคัญ คือหนึ่งนะครับ การตอบโจทย์ผู้ใช้บริการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญต้องต้องตอบโจทย์ผู้ใช้บริการให้ได้นะครับ ตอบโจทย์ผู้ใช้บริการโดยอะไรนะโดยต้องมีองค์ความรู้จริงๆ ต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไรงั้นไอ้ Big Data เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ อย่าประมาทนะครับ ลูกค้าเนี่ยนะครับเขาฉลาดกว่าเราในวันนี้งั้นเราต้องรู้จักเขาจริงๆ เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งจะต้องมีองค์ความรู้ในการตอบโจทย์ผู้ใช้บริการให้ได้นะครับ อันที่สองสำคัญมากๆก็คือว่า คุณจะต้องสร้างความแตกต่างให้ได้ ความแตกต่างที่เกิดขึ้นก็คือเกิดจาก innovation ของเรานะครับ เทคโนโลยีทุกคนสามารถซื้อได้หมด การบริหารจัดการทุกคนสามารถจ้างคนดีๆได้หมด แต่ความแตกต่างในการที่เราทำให้เราเป็นผู้นำได้ เราต้องมี innovation จริงๆ และอันที่สามต้องมีความรวดเร็วครับ เรามีสองอย่างแต่ถ้าเราทำช้าอาจจะไม่ทำการนะครับ เพราะฉะนั้นการอยู่รอดในโลกที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไป ขอให้มีองค์ความรู้นะครับ ขอให้มี innovation และขอให้มีความรวดเร็ว ขอบคุณมากครับ